ซึ่ง หน้าล็อบบี้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไอดีนั้นคือผมขายไปแล้วเออ เดี๋ยวคนขอซื้อต่อ หลักร้อยอ่ะ มึงซื้อรหัสหลักร้อยทำไมและนี่คือรหัสใหม่แล้วนะครับ เลขก็รันไปถึงสิบเอ็ดหลักหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้นับ เมื่อเราห่างหายกันไปนานนะครับ คือตอนนี้ คือเราจะมาเล่นกันนะครับอืม ไม่รู้นะว่าไอดีใหม่เราจะติด top ได้หรือเปล่า แต่ สำหรับผมเนี่ยคือมันติด top ง่ายมากแล้วนะเออ ก็เอาเป็นว่าเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าไป แล้วนะครับ ซึ่ง เราห่างหายกันไปนานแล้วนะ ฝั่งนู้นเราเจอบอทนะครับ แล้วทำไม master เจอ master วะ กูอยู่หลังบอลไม่ใช่เหรอ แล้วมันจะเป็นบอทด้วย บอทบอทแรงสูงกว่ากูเดี๋ยวนี้ ใช่บอทปะวะ คุณดูว่าใช่บอทปะ พอใช่ปะ เดี๋ยวแล้วคุณดู เอ้า หมดตีแล้วเหรอโอ้โหอุตส่าห์เล่นแบบ เวอร์ๆเลย โอเคบอทจริงได้ขอกดไลค์ผม เพราะถ้าไม่ใช่บอทมันจะไม่กดให้นะครับอืม โอเคมาคุณดู ก็นะครับจะเขาดาวปีใหม่แล้วคนดูจะไปเขาดาวที่ไหนกันดีครับ สำหรับคนแบบผม ก็ขออยู่ตัวคนเดียวนอนเล่นสบายใจเฉิบ ไม่ต้องไปคุยกับใครอืม ไม่เหมือนบางคนนะครับที่แบบคิดถึงคนเก่าข้ามปีอะไรแบบนี้นะเออ คนดูเป็นแบบนั้นกันปะ อืมผมไม่บอกชื่อแล้วกันเออแต่บอกชื่อเล่นๆไปนายดอ ชื่อย่อ โอ้ยยิงอย่างแรงอะบอทโอ้โห อันนี้ก็โถมกูมาเลยนะเนี่ย แป๊บนึงนะคนดู ไม่รู้นะเราเจอตัว เรายิงไปก่อน ไม่โถมเราใช่ไหม ขอของหน่อย โดนจีเลย อ้าวไอ้วอลไม่มี อยู่ไหนวะ โอ้ย โหหรือว่ามาโค อียะ แม่ไม่ได้เล่นนานเนอะเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ปะคนดู เดี๋ยวตั้งค่าผมเหรอ ตั้งค่าได้เลย มีอะไรตั้งค่าก่อนนะครับเออคนดูก็จะไปซื้อตั้งค่านะครับคือ มันแล้วแต่โทรศัพท์แล้วแต่คนด้วยนะเออ คือเราจะเก่งไม่เก่งมันขึ้นอยู่กับฝีมือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตั้งค่าพวกนั้นหรอก แต่ถ้าปรับศูนย์หมดอันนี้ก็ไม่ไหวอันนี้จริงๆโอเค ผมว่าคนดูน่าจะรอดูเรามานานแล้วเออเดี๋ยวผมเล่นสไลด์ดูเลย เฮ้ยคนดูบอทมันกระโดดได้ด้วยวะ คนดูข้างบนวะ ชี้ละชี้แล้ว เฮ้ย โอเคเนาะ เฮ้ยแม่งชุบกัน คนดู โอ้บอทจริงมั้ยเนี่ย มีชุบกันด้วยโอ้ของจริงวะ โอ้ย โอ้โหแม่งเล่นยากกว่าคนดูสเก็ตบอร์ดแต่ในสเก็ตบอร์ด จบเลยจบเลยเงี้ย เอาเอาใหม่เอาใหม่ พลาดได้ยังไงวะ ถามจริง หรือว่ามันพลาดตรงเราซื้อสไนวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง บอทเหรอวะ ไม่น่าใช่บอท แต่โปรไฟล์ยังบอทอะ บอทแหละ อืม บอทหมดไม่รู้ว่าบอทหรือไม่บอทหรือไม่บอทอืม ฮึบ โอเค ผมยังไม่ค่อยยิงกับปุ่มนะคนดู ก็ขออภัยด้วยถ้าเล่นกากยังไงอุ้ย มา ทีมเราก็ไม่ใช่ขี้ๆนะทำไมทีมเราสู้ไม่ได้หรอ อืมอุ้ยผมเปิดโปรเอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไหนวะ คอนโด มองไม่เห็นเหรอ อ๋อเห็นละ เห็นละแต่ยิงไม่โดน เนาะ คนดูไอตัวท้ายมันอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นละ มันอยู่ตรงเพื่อนเราคนดูคนดูคิดว่าผมยิงได้ปะ ยิงไปละ เดี๋ยวดู คนดูการเล่นไหนง่ายๆได้ใจความ อยู่ไหนวะ อืมเก็บสี่สไนเก็บสี่โอ้โหชิวๆเป็นไงคนดู การเริ่มต้นใหม่ของเราอะ โอ้ เริ่มต้นกับ Sunny คนใหม่ อืม โคตรดิ Sunny คนใหม่กูจะเลิกอ่ะ ซึ่งคนดูก็กดไลค์หน่อยนะคือเกมนี้ผมก็กะจะเล่นแค่เกมเดียวแหละเออ เล่นสองเกมดีวะเอ้ยเกมเดียวอืมสองเกมดีกว่า เพราะคนดูสุดที่รักของผมผมก็เลยนี่ให้ โอ้คนดู โอ้ยห่อ เน็ตปิง ไม่น่าเลยขอโทษคนดู แม่งพลาดได้ไงวะ อืม ว่าอยู่ทำไมไม่เสียงขอเปิดเสียงก่อน ขอโทษคนดู ผิดเอง อืม อืม ยิงรู้โคโน่เลย โหของจริงว่ะ อืม บอทแม่งเก่งกว่าทีมกูอีก อืมเหลือเชื่อเลยเว้ย มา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  ไม่ได้ว่ะบอทแม่งเก่งกว่าทีมกู อืมแนวดีกว่า ย้อนได้ไหมย้อน เอานี่ นี่เอานี่สเก็ตบอร์ดมันเท่าไหร่วะ เข้ามา มามามา ทำใจให้ชิวแล้วกระโดดข้ามไปไม่ถึง โอ้ข้างแม่งเฮ้ยคอนโดเราวิ่งกันแหละ คอนโดพร้อมยังผมพร้อมละ ขึ้นไปจะเอ อยู่ไหนวะ เฮ้ยคนดูบอทแม่ง โอ้ จะไปอีกละโอ้โห ก็ นะตามนั้นแหละ ก็คนดูดูไว้ก่อนนะครับเออถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับอืม เพราะถ้ากด dislike นะคือมันจะเสียกำลังใจก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ See you next time.